สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ในเว็บ Lucky Niki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะ Sweet Bonanza Xmas ครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ผมมาลุยพร้อมๆกันครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมมีงบมา 10K เท่านั้นครับผมท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วก็ชื่ออะไรคลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแฟนเพจ WKU จะมีไลฟ์สดแจกเงินในเดือนนี้โอเคมาลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ครับผมจะมาซื้อรอบละ 4,000 พอครับผมท่านผู้ชมนะดูซิว่าจะแตกหรือเปล่าครับผม มันต้องมีกำไรนะท่านผู้ชมนะผมเคยเล่นซื้อ 4-5 พันแตก 7-8 พันนะกำไรนะกำไรนะรวมกับทุนแล้วนะ อ่ะไปครับผม คือมันต้องไหลเว้ยท่านผู้ชมนะถ้าเราซื้อเบ็ดถูกๆนะผมจะบอกไว้ก่อนนะผม โอ้โหคูณร้อยก็มาครับผมท่านผู้ชมนะ แต่ไม่ได้อะไรแบบแปลกนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อะไรสำหรับ Sweet Bonanza นะ คือคูณร้อยมาตอนนี้ผมไม่ตื่นเต้นแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไม่ไหลเลยป่ะเห็นป่ะท่านผู้ชมนะรอบนี้เราจะบังใครนะ ผมคิดว่าอยู่ไม่ไหวจริงๆละคืนนี้เฮ้ยเล่นตอนบ่าย 2:30ครับผมท่านผู้ชมนะมา โอเค 7,000ครับผมท่านผู้ชมนะลุย ไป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  โอ้โหเอาเรื่องจัด ตัวคูณไปไหนหมดวะท่านผู้ชมไม่เห็นเลยครับผมท่านผู้ชมนะช่วงนี้นะคือตัวคูณมันจะไม่มาก่อนนะเดี๋ยวนี้นะหรือว่ามันปรับวะ ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันครับผมท่านผู้ชมนะตัวคูณไม่ค่อยมาครับผม เนี่ยองุ่นเพื่อน
Nice.
โอเคตัวแพงเพื่อน โอเคไหลเพื่อน
Cool.
โอ้โห อีกนิดนึงก็ไม่ได้โหวัตถุฟักแต่ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรซื้อ 7,000 แตก 20,000 ครับผมท่านผู้ชมนะมันเป็นอย่างนี้แหละครับผมท่านผู้ชมนะ Sweet Bonanza นะ เอาวะเอาวะครับผมท่านผู้ชมนะ เอาเรื่องจัดครับผมท่านผู้ชมนะ มาเฉยผมขออนุญาตลีลาหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ต้องลีลาหน่อยแหละท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราเหลือรอบน้อยครับผมท่านผู้ชมนะ เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอผมท่านผู้ชมนะมาพอแล้วผมท่านผู้ชมนะกำไรแล้วผมเหลืออีก4รอบผมท่านผู้ชมนะมา เอ้ยอีกแล้วผมท่านผู้ชมนะเดือดจัด ลุยครับผมท่านผู้ชมนะกำไรเละเทะผมซื้อ 7,000 ป่ะ วันนี้เราก็พอแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะลืมประชาสัมพันธ์เลยลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมรับฟรี150ฟรีสปินครับผมสมัครและแอดไลน์ไปสอบถามได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะลุย